ถ้าคุณรวย ถ้าคุณมีอำนาจ ถ้าคุณเป็นคนเก่ง หลายคนเกือบทุกคน จะยกยอปอปั้น พูดดี เอาใจ ให้ความเคารพ แต่ถ้าคุณเป็นคนชั่ว เป็นคนจน เป็นคนต่ำต้อย คุณจะได้เห็นว่าคนรอบข้างของคุณเป็นอย่างไร แล้วชีวิตของคุณจะเป็นยังไง สวัสดีชาวราศี <coughs> เมถุน คำว่าราศีคือการเดินทางของดาวอาทิตย์ค่ะ ยกเข้าราศีของคุณในกลางเดือนมิถุนายนจนถึงกลางเดือนกรกฎาคม จะอยู่ในช่วงนี้ แต่คำว่ากลางเดือนไม่สามารถระบุวันที่ได้นะคะ เพราะการเดินทางของดาวอาทิตย์เข้าแต่ละราศีวันที่ไม่ตรงกันขึ้นอยู่กับปฏิทินการเดินของดาวในปีนั้นๆ ส่วนลัคนาคือการคุณจะเกิดวันเดือนปีพศที่ไหนก็แล้วแต่ ขอให้คุณมีเวลาเกิดแล้วเอาเอามาคำนวณหาจุด เพื่อคำทำนาย ถามว่าอาจารย์ลิสาใช้ลัคนาหรือราศีเป็นหลักใช้ลัคนาค่ะ เพราะว่าลัคนาอ่านคนได้แยบคายมากที่สุด การเดินทางของดาวใน ธันวาคมปักแรก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มันมีดาวขยับอยู่สามดาว ดาวอังคารตัววิริยะตัวความเพียรเข้าบ้านตนเองจะส่งเสริมให้ บางสิ่งบางอย่างของคุณมีความแข็งแรงขึ้น ดาวพุธซึ่งเป็นดาวเกี่ยวกับเอกสารสัญญา หรือแม้การติดต่อการเจรจาหรือการเดินทางอะไรก็แล้วแต่เข้าตำแหน่งเสื่อมในวันที่สี่ธันวาคมหกสี่ ส่วนดาวศุกร์ดาวแห่งความรักความสุข ดาวแห่งความสดใส ความหลั่นล้า ความรื่นเริงบันเทิงใจ ทางศัพท์ทางทางธรรมเราเรียกว่าดาวโลกียะ โลกียะก็คือเสพติดความสุขหลายสิ่งหลายอย่าง จริตของดาวศุกร์คือราคะจริต ชอบคำพูดที่ไพเราะ ชอบอะไรที่มันเป็นกินของหรูอยู่แพง ชอบอะไรที่มันทำให้เกิดความสุขตามจริตของแต่ละคน นะคะ ดาวศุกร์ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีความสุขแบบใด อยู่ที่ไหน อยู่กับใคร หรือสุขด้วยอะไร การเดินทางของดาวศุกร์เข้าสู่เรือนภพมรณะ ช่วงปัก หลังพฤศจิกายนเข้ามาเล็งลัคนาเกิดความวุ่นวายพอสมควร พอ ต้นธันวาเข้าสู่เรือนภพมรณะ มรณะคือความเร่าร้อน เอายังไม่จบนะคะ ชีวิตคุณชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน แล้วยังจรเจอดาวเสาร์คู่กรณีอีกคู่ขัด ขัดขืนคู่ขัดขวางคู่เข็นครกขึ้นภูเขา คู่หมุนเงินคู่ที่เรียกว่าต้องหืดขึ้นคอสายภาระเลยถ้าศุกร์กับเสาร์อยู่ด้วยกัน นะคะส่วนคำทำนายมันจะเป็นอย่างไรในปัก แรกธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การที่ดาวพฤหัสบดีเข้าสู่เรือนภพ สุภะอย่างน้อยอย่างน้อย อย่างน้อยก็เหมือนคุณกำลังหาช่องทางในการ เจริญเติบโตแต่ มันยังไม่ถึงเวลา หรือหลายท่านถ้าอยู่ในแดนลบความสมหวังความมุ่งมา่ความปรารถนาของคุณมันพังครืน สอง ลักษณะนะคะ การที่ดาวพฤหัสบดีเข้าตรงไหนก็ใช่ว่าท่านจะ ท่านจะไปแสงสว่างหรือจะไปนำสิ่งโชคลาภมาให้คุณขึ้นอยู่กับพื้นดวงคุณด้วยถ้าท่านมาในที่เสียท่านก็เอาความเสียมาให้คุณด้วยพบเรือนภพสุภะคือความสำเร็จความสมหวังสมหวังด้านไหนล่ะถ้าท่านเอาหนี้มาให้คุณก็อาจจะกู้หนี้ยืมสินได้ นะคะ ด้านดีไหมกู้หนี้ยืมสินก็ก็ดีตอนที่ได้เงินเข้ามาค่ะแต่ตอนที่ต้องทำงานใช้งกๆมันเป็นปัญหาตรงนั้น หรือถ้าเอาความเจ็บไข้ได้ป่วยมาล่ะสมมุติดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนของเกี่ยวกับสุขภาพ เข้าเรือนภพสุภะสุขภาพของคุณก็สุด แล้วเดือนธันวาคมดาว <coughs> ดาวประจำตัวของคุณคือดาวพุธดาวประจำตัวของคุณคือดาวพุธตำแหน่งประคำว่าประทางโหราศาสตร์ก็คือเนี่ยค่ะเส้นขาด <coughs> เส้นขาดการติดต่อเอ่ยการเจรจาเอ่ย <coughs> การวิ่งหาใครก็แล้วแต่ในช่วงเนี้ย มันยังไม่ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ มันยังไม่ได้ผลดีพอยังไม่ได้ผลเพียงพอหรือยังคุณต้อง ดาวคู่นี้คือความขยันขันแข็ง เรือนภพอริถ้าคุณอยากจะแก้ไขปัญหาบางสิ่งบางอย่างคุณจะต้องเพียรพยายามแล้วก็มุ่งมั่นให้ได้ คุณวิ่งหาอะไรคุณจะเอาอะไรคุณต้องมุ่งมั่นเท่านั้น แต่ปัญหาอุปสรรคมันเต็มไปหมดเต็มไปหมดสิคะ ศุกร์เสาร์เป็นเสี้ยนศัตรู อาทิตย์อังคาร คู่ศัตรูใหญ่อีกก็เรียกว่าช่วงนี้ค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องของดาวคู่ศัตรูในพื้นดวงแล้วก็อยู่ในมุมที่เสียของคุณด้วย ดังนั้นถ้าจะทำอะไรในต้นเดือนธันวาคมไม่ว่าใครทั้งสิ้น ไม่ไม่ว่าใครนะคะที่เป็นชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนเนี่ย คุณจะต้องระมัดระวังแล้วก็ใช้ความเพียรพยายามแล้วก็อย่าคิดว่าเราจะได้อย่างเดียว อย่าคิดว่าเราจะได้อย่างเดียว แต่ ถ้ามองในแง่บวก ถ้ามองในแง่บวก สำหรับเด็กที่กำลังจะเข้าไปสอบหรืออะไรก็แล้วแต่เด็กนักเรียนนักศึกษาเนี่ยค่ะก็เรียกว่า คือเราสบายมานานและเด็กยุคใหม่ติดออนไลน์แม้ว่าเด็กยุคใหม่แล้วค่ะดิฉันก็ยังติดเลยติดเสพสื่อออนไลน์บางทีเคร่งเครียดคลายเครียดเราก็เข้าไปดูตรงนั้นดูแล้วมันเพลินอย่างที่ฉันเผลอเข้าไปกดดูแล้วเจอละครที่ถูกใจก็ยาวเหมือนกัน ดังนั้นการที่เด็กนักเรียนนักศึกษาช่วงนี้หัวสมองถือว่าถ้าไปสอบอะไรเนี่ยค่ะก็งด งดการเล่นสื่อไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวสอบเสร็จแล้วค่อยมากลับมาเหมือนเดิมส่วน สำหรับใครที่เป็นพ่อบ้านแม่บ้านเนี่ยค่ะช่วงนี้ก็เรียกว่า อาจจะปลายปี หลายสิ่งหลายอย่างหรือคุณรออะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่รอโบนัสไหมก็อาจจะยังไม่ได้เต็มที่สำหรับใครที่เป็นพนักงานบริษัทโน่นนี่นั่นหรือทำงานในเรื่องขององค์กรทางรัฐวิสาหกิจรัฐบาลหรือไม่ก็เอกชนเนี่ยค่ะ การที่คุณจะเดินทางติดต่อเจรจาหรือเซ็นสัญญาอะไรช่วงนี้ก็ขอให้อย่าตั้งเป้าหมายสูงเพราะความเป็นจริงคือ มันใกล้จะสิ้นปีทุกคนเตรียมพักผ่อนไม่ได้เตรียมเริ่มงานถ้าอยากจะเตรียมเริ่มงานหรืออะไรก็แล้วแต่ก็คงต้องเป็นหลังปีใหม่ ช่วงนี้ก็ ถูๆไถๆแล้วก็ใช้ชีวิตปกติไปก่อนนะคะ ส่วนท่านที่เป็นโสด เป็นโสดถ้าอยากจะไม่ว่าชายหรือหญิงไม่ว่าเด็กหรือแก่ถ้าอยากจะหาใครสักคนนึงนู่นนี่นั่น อ่าก็ก็สร้างสัมพันธ์ได้นะคะแต่ว่าจะให้การติดต่อปุ๊บปั๊บเอ้ยชอบใครอยากจะจีบใครนู่นนี่หรืออยากจะคุยกับใครก็ ทักไปก่อนเออถ้าเขาไม่อ่านเออก็คือเลิกไปเลยนะคะอย่าไปตอแยนะคะ หรือเอ้าบางคนมันก็แปลกทักไปแรกๆไม่ตอบทักสองทักสามทักสี่ทักห้าก็ยังไม่ตอบทักหกทักเจ็ดอาจจะตอบมาก็ได้บางคนก็ต้องใช้ระยะเวลาก็ขอเอาใจคนที่เป็นหนุ่มโสดสาวโสดนะคะ เอาใจช่วย ก่อนจะจากกันขอฝากหนังสือทิศที่สิบเอ็ดเหมือนเดิมค่ะ หลวงพ่อชุมพลพระปัญโยมีคำอ่านในช่อง YouTube เยอะแยะนะคะ ฝากบทที่หนึ่งร้อยสิบแปด ที่กล่าวว่าในรถยนต์คันหนึ่ง ย่อมมีทั้งคันเร่งมีทั้งเบรก เมื่อเวลาสมควรเหยียบคันเร่งต้องเหยียบคันเร่ง เมื่อเวลาสมควรเหยียบเบรกต้องเหยียบเบรก ถ้าเหยียบผิดเวลาจะเดือดร้อน ชีวิตคนก็เหมือนกัน ควรเร่งก็เร่งควรหยุดก็หยุด ถ้าเร่งอย่างเดียวไม่รู้จักหยุดจะเดือดร้อนถ้าหยุดอย่างเดียวไม่รู้จักเร่งจะกลายเป็นท่อนไม้ ใช้ปัญญาจัดการให้ถูกต้องในกาลเทศะอันสมควร ด่วนในการที่ควรด่วนช้าในการที่ควรช้า หยุดนิ่งในการที่ควรหยุดนิ่งเมื่อถึงเวลาควรหยุดให้หยุดนิ่งเหมือนก้อนหินท่อนไม้ อย่าหวั่นไหวต่อสิ่งเร้าที่มากระตุ้น ถ้าบุคคลไม่รู้จักหยุดพอในโอกาสที่ควรหยุดพอ จะทำให้กระบวนการในการก้าวไปข้างหน้ามีปัญหา ควรหยุดต้องหยุดควรพอต้องพอ วางแผนการงานอะไรก็ตามอย่าทิ้งตัวหยุดตัวพอ ถามว่าเราถูกสร้างมา โปรแกรมในตัวของเราเต็มไปด้วยรักโลภโกรธหลง หรือหลายสิ่งหลายอย่าง ดังนั้นถ้าใครจะปฏิบัติตัวแล้วบรรลุเข้าสู่เป็นพระอะไรก็แล้วแต่พระโสดาบันพระอริยะพระอะไรก็แล้วแต่นะคะจนถึงเข้านิพพานเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราต้อง น่าจะใช้เวลาอีกหลายล้าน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 ปีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนะคะ ก็หวังว่าจะได้รับประโยชน์กัน